ครับสวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลานะครับแม่น้ำมูล หมายเก่า ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วสิมาเกือบบ่ได้ <laughs> อาทิตย์นี้จะมาแก้มือใหม่ครับผมลองติดตามชมนำกันนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับ ลงเบ็ดนำกันเลยครับ อ่าครับผมก็ลงเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ เบ็ดเฮาก็จะมีทั้งหมดหกคันนะครับ มีคันหนึ่งอยู่สุดสุด ผมเอาไปตีใส่ไอ้ หน้ากระชังเพิ่นไว้เทื่อมันมีปลาตัว ใหญ่ไปตอมเหยื่อ ปลาเพิ่น มาลุ้นนำกันครับสิเป็นตะกร้อหน้าดินทั้งหมดห้าคันเด้อครับ อีกคันหนึ่งผมก็ตีเป็นตุ่งติ่ง บรรยากาศเช้าๆกับพ่อนั่งอยู่ <laughs> กลับไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ
แรกครับ
มาแล้วครับผมตัวแรกเป็นปลาตะโกกด้วยครับ ใส่สวยครับผม ขั้นนี้ก็ดึงครับ ดึงพร้อมกันเลย บ่แน่ใจว่าอยู่บ่ เดี๋ยวไปชมกันครับ ขั้นนี้ก็อยู่คือกันครับ เดี๋ยวผมเอาปลาไปก่อน ตัวนี้ตัวหน่อยครับ <laughs> ปลาตะโกคือกัน ครับสองแต้มแล้วครับ เหยื่อแรก ถือว่าต้อนรับดีอยู่ครับมื้อนี้ เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> อาทิตย์ที่แล้วนั่งจนถึงเที่ยง ได้ปลาตัวเดียว อาทิตย์นี้แก้มือครับ คือสิคืออยู่ดอก นี่ครับคือยังดึงอยู่ แต่คือบ่ต่อเนื่องบ่ ปลาอิหยังคือดึงแนวนี้ อย่าบอกได้ว่าตัวน้อยอีก <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ แต้มที่สาม ชนิดปลาตะโกกคือกันครับ ใส่กำลังทอดครับ ติดตามชมผลงานต่อไปครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง สายย้อนไปแล้วบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่ครับ ท่านนี่ก็กินด้วยครับ ปลาตะโกครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าคันนั้นก็กินครับบ่รู้ว่าสิอยู่บ่ไปเบิ่งอีกก่อน เออครับผม แต้มที่สี่แต้มที่ห้าครับตัวนี้ ใส่บ่ปานใดครับ แต่ว่าก็ใส่พอดีทอดครับ สองคันเรียงเลย เดี๋ยวติดตามชมผลงานต่อไปครับ ครับผมตีลงไปใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าๆมา มาหกโมงถึงแปดโมงกว่าได้ห้าแต้มก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มีแต่ปลาตะโกกบ่ฮู้ว่ามันมีแต่ปลาอันนี้บ่หรือจั่งใดมันคือกินแต่ปลาตะโกกหรือเป็นนำเหยื่อผมก็บ่ฮู้เลยครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มีเวลาฮอดเที่ยงครับมื้อนี้บ่ฮู้ว่าปลาอิหยังคันมันอ่อนบ่นี่ครับผม
ปลดคันเลยครับ
ใส่สวยเลยครับ ปลาตะโกกคือเก่านี่ครับ แต้มที่หกครับ ลุ้นกันต่อไปครับตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้วครับ เงียบไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะ มันเข้าแต่ยามเช้าบ่ ต้องท่าลุ้นกันไปต่อครับ เหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงครับ สองชั่วโมงก็น่าจะได้เพิ่มอยู่ ตอนนี้ก็หกแต้มแล้ว ก็มีหลุดไปแหน่อยู่ครับ แต่ว่าก็ผมก็สิตัดแต่ตอนที่ได้ปลาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ตอนนี้ก็มืดครึ้มมาอีกล่ะ ย้านฝนตกอีกอยู่ แต่ก็บ่แน่เด้ครับ บางเทื่อฝนตกมันก็กินดีเดะ ผมเคยนั่งตกตากฝนก็มี กินตอนฝนตกก็มี มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ก็ต้องลุ้นไปอีกครับ สองชั่วโมง หกแต้มก็พอได้กินแล้วล่ะ มาบ่เสียเที่ยวคืออาทิตย์ที่แล้วดอกเอาอีกแล้วครับน่าจะใส่สวยอยู่ครับ เหมือนเดิมครับ ปลาตะโกก ครับผม พอดีถอดครับไฟนี่ ครับผมเจ็ดแต้มแล้วครับ ลุ้นกันไปยาวๆเบิ่งอีกสองชั่วโมง เอาเอาอีกแล้วครับพี่น้อง สายย่านแล้วครับ ครับผม มาแล้วครับ แต้มที่แปดครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ อ่าก็ค่อยเก็บไปนี่แหละครับ ขออนุญาตเอาปลาเก็บก่อนเด้อครับ ครับผม เอาละครับพี่น้องเอาอีกแล้ว อ่า แต้มที่เก้าครับ ใส่สวยอยู่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง อ่า ติดตามต่อไปครับ เดี๋ยวก็ฮอดเวลาละสิบโมงครึ่งล่ะ ครับน่าสิได้อีกจักเหยื่อหนึ่งนั่นแหละครับสิเปลี่ยนเหยื่อเพิ่นล่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งล่ะ ประมาณ บ่เกินเที่ยงก็กลับครับ มีธุระไปต่ออยู่ ของครับเบ็ดหักเลย เห็นบ่พี่น้อง ครับผม มัดเบ็ดใหม่แล้วครับ เอาไหมครับ ครับผมตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วเงียบแฮงครับได้สิบแต้ม เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายครับหมุนขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อมัน ได้อันนั้นแม่บ้านครับกับลูกชายเพิ่นมารับ คือสิได้กลับแล้วล่ะ ถ้าเบิ่งมันสิได้อีกจักโต เพิ่นไปกันงมหอยกันงมหอยลาย น้ำมันลดพอดีหอยลายมันก็เลยอยู่บ่ลึกครับ อ่า บัดนี้ จักหน่อยนี่ก็สิได้เก็บแล้วล่ะครับบ่รู้ว่าสิได้เพิ่มอีกบ่ ถ้าเบิ่งนำกันครับเอาอีกแล้วครับดึงแล้วครับ โอ้โห ตกปลาสิได้พอ อ่า ครับผม ปลา ตัวเดียวเลยครับ <laughs> มีแต่ชนิดเดียวเลยมื้อนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็สิได้ทยอยเก็บแล้วล่ะ
อ้าไอเก็บ
ได้หลายปานใดแล้ว ครับผม กะเที่ยงแล้วครับสิได้เก็บของกลับแล้วเด้อครับ เบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ครับ อันนี้บักหอยหอยลายเพิ่นเพิ่นเก็บ <laughs> อันนี้เป็นปลารวมเฮามื้อนี้ ได้หลายอยู่ครับสิบกว่าแต้มพู้นละ มีแต่ไซส์สวยๆ ส่วนมากก็สิเป็นลาบครับ ลาบกับทอดก็สิแซ่บปลาพวกนี้เพราะว่ามันก้างหลายเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับอาทิตย์หน้าเอาใหม่ครับ ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ